สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดทางช่อง Tencent Video หรือที่เราเรียกกันว่า WeTV จีน ก็ได้ออนแอร์ซีรีส์เรื่องปริศนาหนุ่มโสดให้แฟนๆซีรีส์จีนรับชมกันเป็นตอนแรกแล้วในวันนี้ โดยซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นการจับคู่กันระหว่างพระเอกหนุ่มฮั่วเจี้ยนหัวจากซีรีส์กุหลาบร้อยรัก และก็นางเอกสาวจูจูจากซีรีส์ ส่องแสงรักนำทางฝัน แฟนๆซีรีส์จีนที่ชื่นชอบซีรีส์แนวรักตลกเบาสมองก็ไปรับชมกันได้แล้ววันนี้บนช่อง WeTV จีน ซีรีส์ปริศนาหนุ่มโสดหรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Why Is He Still Single ก็ดัดแปลงมาจากนิยายออนไลน์บนเว็บไซต์เรื่องมัดหัวใจนายเวอร์จิน โดยซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นผลงานการสร้างร่วมกันของบริษัทเมิ่งหยางคันเจอร์และบริษัท Brother Picture Film นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มฮั่วเจี้ยนหัวมารับบทเป็นหยี่หยีหนุ่มโสดอายุ 40 ที่ประกาศว่าชีวิตนี้จะไม่แต่งงาน ส่วนนางเอกสาวจูจูก็จะมารับบทเป็นกู่เย่เจียหมออายุรศาสตร์สาวสวย ส่วนผู้อำนวยการสร้างก็จะเป็นคุณเซี่ยกัวเว่ยนะซึ่งตัวคุณเซี่ยกัวเว่ยเนี่ยเขาก็เริ่มงานจากการเป็นผู้กำกับหนังสารคดีให้กับช่อง CCTV ของจีนก่อนจะมากำกับภาพยนตร์เรื่องแรกก็คือเรื่องใหญ่เต็มฟัดของพระเอกเฉินหลงในปี 2015 ต่อมาก็จะเป็นละครตลกชุด Super Prince ในปี 2017 และล่าสุดก็คือเรื่อง Three Body Problem หรือที่เรารู้จักกันในชื่อดาวซานทีในปี 2022 เป็นต้น ซีรีส์ปริศนาหนุ่มโสดก็จะมีขนาดความยาวทั้งสิ้น 16 ตอนจบ และก็ออนแอร์ให้รับชมกันแล้วในวันนี้บนช่อง WeTV จีน สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์ปริศนาหนุ่มโสดก็จะกล่าวถึงเรื่องราวของหนุ่มโสดวัย 40 หยี่หยีรับบทโดยฮั่วเจี้ยนหัวเขาก็เป็นผู้ชายที่เพียบพร้อมหน้าตาก็หล่อเหลาการงานก็มั่นคงแต่กลับไม่ยอมแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝาสักทีทำเอาพ่อแม่ก็ต่างกลุ้มใจกลัวว่าลูกชายจะไม่มีหลานมาให้อุ้มแล้วชาตินี้ สาเหตุที่หยีหยีประกาศจะไม่แต่งงานกับสาวคนไหนก็เพราะว่าลึกๆแล้วเขากลัวว่าการมีชีวิตคู่จะทำให้สมดุลของชีวิตเขาเปลี่ยนไปและก็จะต้องสูญเสียความเป็นอิสระที่มีไปจนหมดสิ้น แต่ว่าเอาเข้าจริงมันก็ไม่มีใครหรอกที่ไม่อยากแต่งงาน แล้ววันหนึ่ง ชีวิตของหยีหยีก็ต้องมีอันเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลเขาได้บังเอิญมีโอกาสพบกับกู่เย่เจีย รับบทโดยจูจู หมออายุรศาสตร์สาวสวย และก็ยังเป็นโสด หยีหยีนั้นหลงรักกู่เย่เจียตั้งแต่แรกเห็น แต่เขาก็พยายามปฏิเสธกับตัวเองว่าไม่ได้รักนางเอก แต่ยิ่งทำเป็นไม่สนใจ กลับนอนคิดถึงนางเอกทุกวันทุกคืน แล้วก็เหมือนกามเทพต้องการจับคู่ให้กับเขาทั้งสอง ก็ทำให้เขามีโอกาสพบกับกู่เย่เจีย ในอีกหลายครั้งทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองนั้นก็ดียิ่งขึ้น กู่เย่เจียเองก็รู้สึกชื่นชอบนิสัยใจคอของหยีหยี แต่ว่าเธอก็ไม่มั่นใจตัวเองว่าจะกล้าพอที่จะคบหากับผู้ชายที่ประกาศตัวว่าจะไม่แต่งงานได้หรือไม่ เมื่อต่างฝ่ายต่างมีจุดยืนที่แตกต่างกัน ในที่สุดก็เริ่มมีปัญหาระหว่างกัน ก่อนที่จะสูญเสียคนรักไปตลอดกาลหยีหยียอมรับทิ้งทิฐิตัวตนทั้งหมด แล้วก็ตามไปง้อสารภาพรักกับกู่เย่เจีย เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ก็ไปรอรับชมกันต่อได้ในซีรีส์ปริศนาหนุ่มโสด on air แล้ววันนี้บน WeTV จีน โอเคครับ วันนี้ผมก็มารายงานข่าวสารของซีรีส์ปริศนาหนุ่มโสด หรือ Why Is He Still Single พร้อมกับเรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อน ท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบ อยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆ ก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ โดยการกดไลค์ กด Subscribe หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็ติดตามช่องหมีกาเมะกันนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ